สวัสดีค่ะ แม่บ้านทำกล้วยปิ้งนะคะ ไม่ต้องง้อเตาถ่านค่ะ ทำกินเองง่ายๆนะคะ วัตถุดิบของเราก็ต้องมีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็กะทิค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ปนน้ำตาลทรายด้วยค่ะ จะอร่อยเนยเค็มนะคะ เกลือค่ะ นำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ ตัดหัวตัดท้ายค่ะ แล้วก็กรีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะได้ปอกง่ายๆนะคะ แม่บ้านทานสองคนก็จะใช้ครึ่งหวีนะคะ ใครทานเยอะก็ปอกเยอะนะคะ เสร็จแล้วนำมาหั่นนะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ หนานิดนึงนะคะ เรานำมาจี่ในกระทะเลยค่ะ ไม่ต้องเตาถ่านนะคะ กระทะนี้เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แม่บ้านกับพ่อบ้านชอบทานนะคะ กล้วยปิ้ง แล้วก็จะมีร้านที่ไปซื้อทีนี้ราคาก็จะแพงขึ้นนะคะ ชุดละห้าสิบบาทได้นิดเดียวนะคะ อันนี้เราทำเองนะคะ พอได้ที่แล้วเรากลับดูเหลืองตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็กลับให้ครบหมดเลยนะคะ คอยสังเกตดู อันนี้ได้แล้วนะคะ กลับหมดแล้ว แล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ นำขึ้นไว้พักไว้ให้เย็นนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ถ้ายังไม่เหลือง ได้ออกมาเหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบกล้วยห่ามกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ของแม่บ้านก็จะออกกลางๆนะคะ เลือกกล้วยตามที่เราชอบได้เลยค่ะ แม่บ้านจะนำกล้วยมาทับนะคะ ใช้อะไรทับก็ได้ค่ะ เป็นขวดหรือว่าไม้อะไรที่เรามีนะคะ ทับให้แบนๆแบบนี้นะคะ จะได้เหมือนร้านกล้วยปิ้งเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราราดน้ำจิ้มก็จะซึมเข้าไปนะคะ จะเอาทับแบนขนาดไหนก็เอาตามชอบเลยนะคะ บี้แบน แม่บ้านก็ทับออกมาไม่สวยมากเท่าไหร่ พอทานได้นะคะ เรามาทำในส่วนของกะทิราดนะคะ ใช้กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งกล่องนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดก็ได้ค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ ชิมเอานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เพิ่มความหวานแหลม หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลและส่วนผสมละลายนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนนะคะ ที่จริงแล้วเราใส่ตอนที่เราใส่กะทิ แล้วก็ละลายแป้งข้าวโพดกับกะทิให้ละลายก่อนแล้วนำตั้งไฟนะคะ จะดีกว่านะคะ แม่บ้านลืมค่ะ เราก็ใส่แล้วก็คนให้ละลายนะคะ คนด้วยไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆ เริ่มขึ้นเงาแล้วเราก็เติมเนยเค็มนะคะ หนึ่งช้อนชา ใครมีเนยจืดก็ใช้ได้ค่ะ แม่บ้านมีเนยเค็มนะคะ จะได้หอมๆนะคะ คนให้ละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำราดข้าวเหนียวข้นพอดีนะคะ แม่บ้านก็ได้ข้นประมาณนี้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเรานำมาตักราดเลยค่ะ ราดเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ อืม ต้องลองนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ความอร่อยของกล้วยปิ้งนะคะ อยู่ที่เราเลือกกล้วยนะคะ ต้องกล้วยที่ไม่ฝาดนะคะ แล้วก็เป็นกล้วยที่ห่ามกำลังดีนะคะ ก็จะอร่อยนะคะ ถ้ากล้วยไม่อร่อยแล้วทำกล้วยปิ้งก็จะไม่อร่อยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ใครมีกล้วยก็จัดเลยนะคะวันนี้ ขอบคุณที่รับชมแม่บ้านจานโปรดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ